แม่
กินข้าวเนี่ยมาหาข้าวเช้าเนี่ย ไข่พะโล้ไข่พะโล้พี่เปียไข่พะโล้
อืมไข่พะโล้พี่เจีย
บลู แม่เจ้าเยอะจังเลย
ของจีอา
ไข่พะโล้
อาหารพี่เจียเยอะ
วิ่งเล่นอยู่โน่น
แต่น้องเจียน้องจีโน่เอาอะไรข้าวผัดเหรอ
โอ้ยไม่ต้องเอามาเยอะนะ ไม่ได้กินขนาดนั้น
รู้อยู่ก็ถามจีโน่ไงว่าจีโน่กินอะไร ข้าวผัดซานเหรอ เราโจ๊กอะ ของจีอา กับพี่แซม
ได้เลย
เดินไปดูที่มีอะไรตรงนั้นมา
ดูดิมีอะไร
โอ๊ย
เอาไข่ดาวให้พี่สักสามสี่ฟองหน่อย
ไอ้ไฟฟ้าสิ ฟ้าจะปิดไฟอยู่ ดูดิมีอะไรบ้าง อ๋อขนมครก
ขนมครก เธอเธอเธอ
ไว้จับ
น้ำเจอน้ำไหม
ไว้ระบอก
นะ น้ำมาลูกอะน้ำลูก
นั่นจับปะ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 จับ
อะไรนะ
จับปะจับปะ
อ๋อเหรอ
จับปะจับปะ
ไปประจ่าประจ่าเลย
จับปะจับปะจับ
อ๋อเหรอ
จับปะจับปะจับ
ไข่ ใช่ โจ๊กโจ๊ก ไป เราไปดีกว่า
ดีกว่าดีกว่าแม่
เราไปดีกว่าคุณแม่ไปแล้วไง เราไปดีกว่า
ดีกว่า
เราไปดีกว่า
ไปครับ ดีกว่า
เนี่ยของ อี อาร์ อยู่นี่
แม่
อี อาร์ อี อาร์ อยู่นี่ โอ้
เดี๋ยวขอโจ๊กของแม่
ไปวันได้อาหารใน ลูกกาใจแล้ว หนึ่งเลย
เออ
เย่ใจเย็น
เราไปอยู่กับจีอาไป
ที่ทำวันได้
อยู่กับจีอาเนาะ เดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวแม่มาไปอยู่กับจีอา
เฮ้ย
แม่ขนของเยอะไป
โอ้ไม่เลย ว้าวเอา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 
แม่ขนของเยอะไง
โอ้ย
แม่ขนของเยอะไง ไปอยู่กับจีอาก่อนจีอานั่งอยู่คนเดียวสงสารจีอา
เอ อยู่
เนาะจีอานั่งอยู่คนเดียวสงสารจีอาเนาะ
เออยู่ โอ้ยเบบี้
โอเคปะ
โอ้ baby บูบูบู บูบู
จีอานั่งอยู่คนเดียวเนี่ยจีอากินสปาเกตตี้
เออ
ไปดิ
ได้ไหม
เออเดี๋ยวหนูกินไปก่อนรอพ่อรอพ่อนะ อุ้ย อุ้ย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 สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
ใช้ ใช้แม่แม่
อ่านี่หมี
เออ
<coughs> สไปเดอร์แมน
เออ ได้จ้ะ
หืมตาโป่ง
แม่
สไปเดอร์แมนเหรอ
ได้
อ๋อ
อะไร
ปลาลูกโป่งตอนกลางคืน อ๋อมันฝนตกแล้วเนี่ย
ได้จ้ะ
<coughs> ฝนตกเลย
โอ้ไม่สิ
หืม
โอ้พี่กำม
เดินลงไป
กับพี่ไหน
นี่ไง ไป มันไปดู
จ้ะ
สไปเดอร์แมน
ใช้น้ำแต่
ไปดูเฉยๆ
ใช้ อ่า
นี่ สไปเดอร์แมน
ใช้น้ำนะ
ยิงน้ำจิ้วจิ้ว
น้ำเดียวเดียว
อ๋อนี่นี่เราต้อง
อ่า
วิ่งตรงนี้วิ่งตรงนี้น้ำ
มา เอ้ยไม่
ยังวิ่งไม่ได้นะยังกินข้าวก่อน
ไม่ไป
กินข้าวก่อน วิ่งไม่ได้